เอาต่อไปก็เป็นเรื่องอะไรครับอ่าเรื่องการเมืองวันนี้นะครับมีเรื่องอะไรครับอืมนะครับเป็นเรื่องอะไรครับนะเดี๋ยวสักแป๊บนะครับ นะเอ่อ การเมืองนะครับวันนี้ก็มีคดีอยู่สองคดีคดีแรกคุณช่อ นะเท่าที่ผมจำได้นะฟ้อง คนคนหนึ่งที่ไปกล่าวหาว่าเขา ทุจริตอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคนะตรงนี้ศาลอาญาก็รับฟ้องแล้ว นะครับเพราะว่าคุณช่อเขาก็ชี้แจงแล้วว่าเงินบริจาคอะไรอะไรต่างๆนะไอ้นี่ก็ไม่ยอมตรวจส่งตรวจสอบนะครับก็ไปกล่าวหาเขาว่าทุจริตเกี่ยวกับเรื่อง อ่าเงินบริจาคศาลก็สั่งมีมูลแล้วก็ไปสู้กันไป นะที่ไปว่าเขาเรื่องรับบริจาค นะครับจะเข้าใจนะจำได้นะเรื่องแรก อ่านะครับ อ่านะ นะครับต่อมาก็ไอคอนสยามขออภัยกรณีเจ้าที่ตบหน้านักศึกษา ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงวอนอย่าแสดงออกในพื้นที่ที่มีคนไปยกบ้งยกป้าย นะผมไม่ต้องลงรายละเอียดนะเดี๋ยวผมจะติดคุกติดตารางเข้าไปด้วยมีคนไปยกปุ้งยกป้าย แล้วก็เสร็จแล้วก็มี เจ้าหน้าที่เขาไปตบหน้านักศึกษาเนี่ยเขาก็ออกมาขอโทษนะก็อย่าใช้ความรุนแรงเลยครับการเห็นต่างเป็นเรื่องปกติ เราไม่ต้องไปถึงไปตบไปทำร้ายร่างกายนี่ทางห้างเขาก็ออกมาแสดงความเสียใจ ในการใช้เสรีภาพก็ว่ากันไป นะครับอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องได้ฟัง เรื่องต่อไปก็นายกรัฐมนตรีนะอัดธนาธรบิดเบือนทุกเรื่องเตือนสื่อระวังการนำเสนอข่าวหากไม่ใช่ความจริงจะดำเนินคดีกับทุกสื่อย้ำต้องใช้กฎหมายเพื่อรักษาความเชื่อมั่นของรัฐบาลจากโพสต์ทูเดย์ โอ้ผมฟังนายกแล้วผมก็กลัวเลยครับโอ้โห ดำเนินคดีทุกสื่ออืมนะครับผมไม่เข้าใจว่าช่วงนี้รัฐบาลทำไมเน้นการบังคับใช้กฎหมายเยอะเหลือเกิน นะผู้ชุมนุมก็ตั้งแต่พรบชุมนุมพรบโรคติดต่อนะครับกฎหมายอาญา การบังคับใช้กฎหมายทุกวันนี้มันเยอะเกินไปหรือเปล่าครับพี่น้องก็ฝากท่านนายกนะครับนะครับอืมนะครับนะเนี่ยนายกบอกธนาธรบิดเบือนทุกอย่างทุกเรื่อง แล้วก็สื่อมวลชนด้วยนะ นะครับจะดำเนินคดีทุกสื่ออ่านะครับผมเองไม่ได้ไปบิดเบือนนะผมพูดความจริงนายกพลเอกประยุทธ์เป็นคนรูปหล่อน่ารักอืมอารมณ์ดี นะครับนะอย่าดำเนินคดีกับผมเลยนะครับเพราะว่าทนายกดำเนินคดีกับผมแล้วเนี่ย เอฟ ซี เขาก็ไม่รู้จะไปดูช่องไหนเพราะทุกช่องแม่งก็รับแต่หมายศาล มีช่องผมนี่ยังไม่ได้รับหมายศาลเพราะว่าอะไรผมผมเชียร์ลุงตู่ตลอดลุงตู่เป็นคนน่ารักหน้าตาดีพูดดีหล่อเหลาเอาการนะผมเชียร์ทุกวัน นะครับไม่เคยด่าลุงตู่แบบนั้นแบบนี้เลยนะครับ นะผมเชียร์ตลอดนะครับนะลุงตู่อย่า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 ดำเนินคดีกับผมนะ นะ นะธนาธรบิดเบือนเรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่องวัคซีนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยที่ลุงตู่ว่า นะแล้วสื่อสื่อไหนครับช่องไหนเขาบิดเบือนอันนี้ผมไม่ทราบแต่ช่องผมไม่มีนะไม่บิดเบือนนะ นะครับผมเสนอตรงไปตรงมา นะครับนะผมเป็นคนที่เชียร์ลุงอยากให้ลุงเนี่ยพักผ่อนนะถ้าเป็นไปได้ลาออกได้ก็ดีลุงนะครับเพราะว่าผมเชียร์ลุงตลอดรักลุงมากที่สุดในโลกแล้ว นะครับนะสิ่งที่ลุงพูดผมเชื่อหมดเลยนะครับอืมแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าลุงออกได้ก็ดีผมเป็นห่วงสุขภาพลุงแกลุงก็เป็นมานานแล้ว นะเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงออกมาแล้วครับจะดำเนินคดีทุกสื่อนะเพราะฉะนั้นใครพูดถึงพลเอกประยุทธ์ก็ต้องระวัง ผมได้พูดถึงท่านนายกทุกวันเพราะว่ารัก และเป็นห่วงท่านมาก นะทุกวันเนี่ยเวลาผมพูดเนี่ยผมจะบอกว่าถ้ามีโอกาสได้นะ นะผมเนี่ยเป็นห่วงสุขภาพลุงอยากให้ลุงลาออก นะแต่ผมแต่การบริหารประเทศของแกแกก็ทำแกเต็มที่แล้ว นะแกคนอายุขนาดนี้แกทำได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว แกเป็นเป็นนายกที่แบบสุดยอดที่สุดในโลกเลยนะผมไม่เคยเห็นใครเก่งเท่ากับพลเอกประยุทธ์อืมชัดเจนนะครับพวกที่ถอดคำพูดที่จะดำเนินคดีนะ ในโลกนี้ไม่มีใครเก่งเท่าพลเอกประยุทธ์ แกเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตฝีมือนี่โอ้โหสติปัญญาความฉลาด นะสุดยอดไม่มีใครสู้แล้ว แบบที่คุณปารีนาคุณแลมโบ้แกบอกเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดสติปัญญา เหนือมนุษย์อืม นะเออเป็นสติปัญญาที่แบบโคตรโคตรเลย นะชาตินี้ก็คงจะไม่เห็นนายกที่เก่งขนาดนี้เพราะนั้นก็ผมก็ได้เชียร์นายกเรียบร้อยนะครับนะความฉลาดอัจฉริยะเป็นนายกที่สุดยอดอืมนะ คนดู YouTube สี่พันหนึ่ง Facebook สองพันเก้า ตอนนี้เท่าไหร่ ก็ เจ็ดพัน กว่าคน นะครับนะฮะ นะครับนะใครบิดเบือนไปไงดำเนินคดีเพื่อสร้างความเชื่อมั่นของรัฐบาลอ๋อ มีมีคนเชื่อรัฐบาลด้วยนะครับนะครับเนี่ยใครอย่าไปบอกว่ามีมีมีใครเชื่อนะไม่ได้นะเชื่อเชื่อผมเชื่อครับเชื่อเชื่อลุงครับ นะครับนะนะครับนะก็ก็เนี่ยนะครับลุงแกพูดมาแล้ว เออ นะครับอืมและอีกรายนะครับ